ถวพัก
แถวพัก
แถวตรง
แถวตรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
ปั้นหมัด
มันมัด
สะกดทับ
สะกดทับ
รับศึก
รับศึก
สู้
สู้
ก้าวย่าง
ก้าวยัก
ก้าวย่าง
ก้าวยัก
สลับพันป้า
S S สลับฟันป่า S S
ปักษาแหวกลัง
S S รักษาแหวกลัง S S
ชวาซับหอก
S S สวาสัตหอก S S
อีน้องแทงกิบ
S S เดาแทงกิบ S S
ยอเขาวสุเมน
S S เขาพระสุเมน S S
ตาเขียนคับฟัก
S S ตาเขียนคำฟัก S S
มอนยันหลัก
S มอนยันหลัก S
ปักลูกทอย
S ปักลูกคอย S
จระเข้ฟาดหาง
S S จระเข้ฟาดหาง S S
หักงวงอายลา
S S หักงวงอายลา S S
นาคาบิดหาง
S S นาคาบิดหาง S S
วิรุณหกกับ
S S วิรุณหกกับ S S
ขุนยักษ์จับลิง
S S S คุณยักษ์จับลิง S S S
หักคอยเลยวัน
S S S หักคอเอราวัณ S S S
ขบวนแถวตรง ขบวนแถวพัก แถวตรง สวัสดีครับ
ครับ
เสร็จด้วย